ตอนนี้คุณกำลังลังเลเรื่องอะไรอยู่ มันอาจเป็นงานใหม่ ความสัมพันธ์ การลงทุน หรือแม้แต่การเริ่มต้นอะไรสักอย่าง คุณรู้สึกไม่มั่นใจ กลัวพลาดบ้าง หรือไม่แน่ใจว่าควรก้าวต่อดีไหม ถ้าใช่ ผมอยากให้คุณอยู่กับผมสัก 5 นาที เพื่อไล่คำถามนี้ไปทีละข้อ แล้วเราจะได้คำตอบว่า คุณควรทำหรือไม่ทำ คำถามแรก สิ่งที่คุณลังเลนี้สำคัญกับชีวิตคุณแค่ไหน ถ้ามันไม่สำคัญเลย เราก็ตัดมันทิ้งไปได้ แต่ถ้ามันสำคัญ ลองไปต่อ คำถามที่สอง ถ้าคุณไม่ทำมันวันนี้ อีก 1 ปีข้างหน้า คุณจะเสียดายหรือไม่ ลองจินตนาการตัวเองในอนาคตแล้วถามว่า ฉันอยากย้อนเวลากลับมาทำสิ่งนี้ไหม คำถามที่สาม ถ้าคุณทำ มันจะมีสิ่งดีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง อย่าเพิ่งมองแค่ความกลัว ลองมองโอกาสด้วย คำถามต่อไป ความกังวลหลักของคุณคืออะไร กลัวล้มเหลว กลัวเสียหน้า หรือกลัวเสียเวลา แล้วถ้าสิ่งที่กลัวมันเกิดขึ้นจริง คุณจะรับมือกับมันได้ไหม ถ้าคุณล้มเหลว คุณยังเหลือคนที่พร้อมจะ support คุณอยู่ไหม เวลาที่คุณใช้ไปกับมัน คุณจะเอาไปใช้กับสิ่งที่มีประโยชน์กว่านี้ได้ไหม หรือมันแค่เบียดเวลาพักผ่อนของคุณ คุณเคยผ่านสถานการณ์ที่ยากกว่านี้มาแล้วหรือเปล่า ถ้าเคย นี่ก็อาจจะเป็นอีกบทหนึ่งที่คุณจะผ่านได้เหมือนกัน ถ้าคุณลงมือทำวันนี้ คุณได้อะไรทันที อาจจะเป็นประสบการณ์ ความรู้ หรือความภูมิใจ ถ้าคุณไม่ทำวันนี้ คุณเสียอะไรทันที อาจจะเสียโอกาส เสียเวลา หรือเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง สุดท้าย คุณกำลังลังเลเพราะเหตุผลจริง หรือกำลังหาข้ออ้างให้ตัวเอง บางครั้งเราเรียกข้ออ้างว่าเหตุผล ทั้งๆ ที่จริงๆ แล้ว มันคือความกลัว ตอนนี้คุณได้ฟังคำถามทั้งหมดแล้ว หัวใจของคุณเริ่มมีคำตอบอยู่ในนั้น ถ้าสิ่งนี้ให้โอกาสคุณเติบโต และคุณรับความเสี่ยงไหว ให้ตัดสินใจทำ ถ้ามันตรงข้าม ให้ตัดสินใจไม่ทำและเดินต่อ ไม่มีการตัดสินใจไหนที่ถูกต้องเสมอไป แต่การไม่ตัดสินใจเลยทำให้เราติดอยู่ที่เดิมเสมอ เลือกแล้วก้าวต่อ ชีวิตไม่ได้ต้องการความแน่นอน100%ก่อนลงมือ แต่มันต้องการความกล้าพอที่จะก้าว แม้ยังไม่รู้ทุกคำตอบ วันนี้คุณเลือกได้ ว่าจะเป็นคนที่ลงมือ หรือเป็นคนที่รอ และผมหวังว่าคุณจะเลือกก้าวต่อไป